ทำไมปืนกล lmg ยุคก่อนถึงต้องจะเอา magazine ไว้ด้านบน หลายๆคนคงมีคำถามนะครับว่าในเมื่อการที่เอา magazine ไว้ด้านบนเนี่ย มันจะเป็นจุดที่บังศูนย์เล็งแล้วเราจะยิงลำบากทำไมนะครับเขาถึงยังเอา magazine เนี่ยไปวางไว้ด้านบนอย่างนั้นคำตอบนะครับคือข้อจำกัดทางเทคโนโลยี เมื่อก่อนนะครับในยุคสมัยที่วัสดุศาสตร์เรายังไม่ดีเนี่ยแล้วสปริงมันห่วยใช่ไหมการที่เราเอาสปริงมาไว้ด้านล่างเนี่ยจะทำให้กระสุนเนี่ยมีการโหลดที่ลำบากขึ้น แล้วก็ความน่าเชื่อถือของปืนที่ต่ำรวมถึงทหารที่เน้นนอนยิงเป็นหลักแล้วเนี่ยโดยเฉพาะหมู่ปืน lmg นะครับจะทำให้มีความได้เปรียบแล้วก็ลบข้อจำกัดตรงนี้ เนื่องจากว่าการวาง magazine ด้านบนเนี่ยทำให้ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะมีมุมจำกัดในการยิง จากการที่ magazine เนี่ยมันชนกับพื้นนั่นเอง อีกทั้งนะครับข้อดีอีกอย่างก็คือจะเป็นการลดความซับซ้อนของปืนอีกด้วยทำให้ปืนที่ผลิตออกมาเนี่ยมีความเรียบง่ายในการซ่อมบำรุงแล้วก็ใช้งานเป็นอย่างยิ่ง นั่นจึงเป็นสาเหตุนะครับว่า